สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางมารวมสี่ลาวเนาะจ้ะของวันที่ 11 มาแบ่งปันเช่นเคยเนาะ แต่ก่อนอื่นมาเบิ่งผลวันที่ 10 กันก่อนเนาะจ้า ผลวันที่ 10 ลาวสตาร์ 486 กับ 07 486 เข้าเด่น 6 เนาะ มาเด่น 6 ตัวเจาะบ่มา 07 หลุดเนาะจ้า ลาววีไอพี 391 391 เข้าเด่น 9 วิ่งรูดนะจ๊ะ ตัวเจาะกะบ่มาเนาะ 13 13 หลุดนะจ๊ะ ลาววีไอพี 744 744 ก็หลุด ส่วน 30 เข้าตารางนะจ๊ะ ส่วนสามัคคีวีไอพี 301 301 หลุดเนาะ 63 เข้าเป็นเด่นวิ่งรูดนะจ๊ะ เด่นวิ่งรูดตัวเจาะบ่มาเนาะ สรุปนะจ๊ะ ตัวเจาะเฮารอบนี้บ่เข้านะจ๊ะ เข้าเป็นเด่นวิ่งรูด 9 กับ 6 เนาะ ส่วนตารางแตกลาวสตาร์วีไอพี 30 นะจ๊ะ กะลุ้นต่อตามต่อนะจ๊ะ สำหรับวันที่ 11 สำหรับแนวทางกะมีเข้ามีหลุดเนาะ ส่วนลาวสตาร์วันที่ 11 เนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ผิดพลาดจั่งใดกะกราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะพี่น้องจ้า มื้อวานนี้แอดมินก็ให้ผลผิดไปเนาะ ของลาวสตาร์วีไอพี กะกราบขอโทษขออภัยเนาะจ๊ะพี่น้องจ้า หลายแนวทางแอดกะเริ่มเบลอเริ่มสับสนแล้ว ผิดพลาดไปก็จั่งใดกะขอโทษเนาะจ๊ะ มีพี่น้องเอฟซีเพิ่นเข้ามาทักเนาะ แอดกะคำนวณผลที่ออกมื้อวานนี้แอดมินลงผลผิดกะคำนวณผิดพลาดไปคือกันเนาะจ๊ะ เพราะว่าเฮาคำนวณจากผลที่ออกเนาะ ส่วนตารางเนาะจ๊ะ มี 8 มี 6 มี 3 มี 0 ตัวเด่นมี 9 มี 1 เนาะจ๊ะ ตัวเจาะ 91 93 97 98 10 13 17 18 เนาะ ส่วนชุด 2 ตัวก็อย่าลืมไปกลับเนาะจ๊ะ ส่วนตัวเน้นเนาะ มี 91 97 10 17 ถ้ามีตัวมักตัวชอบค่อยตามเนาะจ๊ะ บ่มักก็เลื่อนผ่าน สำหรับแนวทางมัดรวมสี่ลาว มีลาวสตาร์ ลาววีไอพี สตาร์วีไอพี สามัคคีวีไอพี เนาะ มักรอบใดชอบรอบใด เอาไปใส่เป็นแนวทางในรอบนั้นเนาะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้ช่องแอ๋ว ชาแนลนำเนาะจ๊ะ แอดสิได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่น้องเอฟซีได้รับชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า รวยๆ ปังๆ กันทุกๆ คนเนาะ สวัสดีค่ะ